Sam. Ôi. Ủa <laughs> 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 đi xe bỏ. Ừ. Mất ừ, nặng ơi. thằng nó mất mày, thằng này mà có xì xúc. Ừ. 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 ปักทางอย่างนี้แล้วนะเอ้ยไก่อบเครื่องบะสุกสุดนิยมเลยขี้ายเมืองสิล่ะโอ้ยมันจังขาดดำให้คีรีอยู่เผาให้เศร้ากินเที่ยวกันนี่อะไรกันนะอันนี้แหละตามันดับอยู่แต่มันแซ่บรสสายมันดีนะเอ้ยมันนี่กันยังอยู่เหื่นเศร้าเค็มอยู่ทุกคนเอ้ยยังหมดธนระเมื่อหยอดใส่เมื่อคืนนี่พาคก็กินเบียร์จนเมาเติมเมาเติรน บา่าวซุกเพิ่นกันก็ตัังตื่นวังซุยๆในทุกคนเอ้ยนี่กะเปิตื่น,น <ำ S 2> แล้วเพิ่นก็นไปอาบน้ำอาบน้นมือเร้าเข้มเพิ่กนกะอยากเนาะยังซึมๆอยู่ขนเขามาเคลื่อนนี่ตคลื่นดึกเนดื่นเนาะเออเงล้างจากทีวา่ามาเมือน่ะมากินปลาอยู่น้องแล้วกะบา่าวซุกกับปลาเส้าเข้มไปอยู่ในกองเพื่ออ่างเมือนอาหารจุดคำจุดเมืม่อเลยบนในมืออ่านทุกคนแล้กก็พาก็กินเบียเนาะกับป่าเพิ่นป่าบา่าวซุก อดีตว่ันซะเอปลาเก่าเื่อกากินเมาเน่มาขืนนี่กันเมา่ขาดขนาดได้มาขืนนีนจักผูได้อนอยูไซมาขื่นนี่จะเนอยไซบอสุกมาขืนนี่ฮะก็น้เขื่นนี่แหละนอาน้ำไผแหละน่าน้ำเค็มบ่แมนบ่อยกันเนาเออลอยยำเมาจักระปุูซึ้ตัววะ ไปอ่ะมานอนออน,นอผู้เดียวเพื่อนโอ้ยไปหาเขาไปดิรถมานอยเจ้าปัวเราเลยโอ้ยก็แนวเ,เห็นพากันไปนั่งไปร่มกันอยู่กล้องเพื่อนหรือว่าตกหลอกตกล้มกันอีสั่งฮะนนะอเออตกนะหลบบันดาฝนเศร้าเข็มเปิดก็ห้าววันๆๆวันเนี่ยัตได้ส่วนแต่ละส่วนค่ะพอกันนอนเดิกข,ขนาดเมืนน่อคืนนี้แต่ว่ามื่อน,นี้หัน บ่อซุกสีส่วนเสาเค็มเมื่อบ่านปุ้นไดทุกคนเออมากินไกนะ่เออมันกินไก่อบเฟืองเพิ่พนว่าเสาเค็มจมว่ายากกินเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นเมียเพิ่นเห็ดสุดนะเนาะบ่อซุกเพิ่นก็ลงทืนอะไรได้เพิ่นสิไปหาไปส่งเสาเค็มพูเออไปกว<ป>นเออไปค้างคืนเลย<笑><笑>โอ,อ้ไปขังกับบันหม่หาไปอีกทังไปค้าคืนเป็นไห้เนาะ ตอนนี้กําลังสีเดินทางไปแดดๆนี่อุ้ยบ่าวสุกหาวแห้งอรีบวันนี้พาไปซ้อมกับเพื่อนพาไปซ้อมเมื่อบะนี่เด้อพาเมื่อหามีหนาพบไปซอมกับเพื่อนแลเออไปเดี๋ยวคอยเอาน้ำล้างเออไปไปขับขี่น้ำกันซอมคนเพื่อนทุกคนเลยขี่ผู้เดียวคอยแล้วคอยคนบ่มีขู่เออไปไปไป้ะ บมาหอดเที่ยงบาสุกนะที่ควรนเคยมองคอยมาประจำเนาะ้ยหอดลายนะเอ้ยมาหอดกับต้นเติบเลวทุกคนเลยนังผักมวยลายกบแดดแถะแดดบาขนาดมาหอดนี่ก็ยังแดดอยู่ได้เนาะไก่กับท่าละจับจับไก่มือยังนังผ่อให้ให้ซาเคมไล

มากินไก่<า>ไกจะหน่อยให้บอสุกส็ับเ้าเค้มเพิ่นเป็นไรทุกคนเอ้ยบวอออ,อมากินมา,ามนะออปเกรปลายลมไม่อยกจอมคามเามาอเอโก,กตนนะอืมโคกตะไรเออติดเตี๋ยวเตี๋ยจะหน่อยจะไรจะหน่อยจะไรสุภาพมากวงม,มากไก่โอ้ยไก่ดอกบัเมื่อเจ้าเมื่อทซงเองเจ้าเอยากันะเออเขาไปนเมื่อน้เจ้าได้บัน เอมื่อะคนก็ได้เออมื่อคุเนาะแวไสกัแว่เนาะบม่ได้แว่เออแหว่ไสก็แว่ก็สเค็มเี่คนามีพความด่พาผู้สางมากินมากินไก่อยู่หน้ามึนเคนเลยแว่ไัหมใันเบจะแว่ไสเลยมือนรกวมา่สิเมื่อแล้วมือนใดเมื่ออื่นเมืองตำอัน้มันเลยนะนักเลยมืองตำสถานการยังตอบไ่ได้เออเออเออคนนาตาคือจังหวัดจบว่างามอยู่เบาขาเนาะเค็มเนาะ บ่าได้ว่าข้า่น่ะฮะว่ได้ไงสินะก็ธรรมดาธรรมดาจ้ะวะแล้วก็นางยิ้มอยู่แล้วเราฮะบอกอันเดียวกันอันเดียวกันวะบ่แต่เต้ถ้าอีก็แล้วก็บอกนั่นนี่บ่เออเออเจ้าก็เจ้าก็ยังเอาน่าขานกันเนาะบ่ได้ว่าข้า่น่ะนะเอ้ยเออเอาน่าขลุบดอนเนาะบ่ข้าบ่สู้ขาดขาดคอมตัวเองช่วยอีหน่อยขอแบบว่าคือเจาะ อืมควเอ่ยใจว่ะนัทชิวโอ้ยเป็นว่าคากันน่าต้าดีก็มีในนักเบิดบ้านยังมีแตะเจาะยักษว่าอวเดียวคือกันคือกันเนาะเออเอาเสือสายอันนั้นเออมีอันเจาคือบปเห็นสีว่าวกูเจาเขาลูกครึ่งนั่นน่ะลูกครึ่งลูกครึ่งเอียงแหละอีแม่อยู่บ้านอันนี้อีพออยู่บ้านอันนั้นเออเน่นน่ะนั่นเราว่าวลูกครึ่งบ้านนี้เองเลยนาะเออ เอยู่าออตปือ,อนี่ออคออยู่ซาลาวันเออดูคืออัตปือซาลาวันเออสร้างาอันีจ้าเนาะเขาแล้วลูกทึงฝรั่งลูกทึงไทยเสื้อพอมันแทงมันไปทังพอ, <laughs> เอ,อเออเอาอ,อไาไปรอร้านนะไปไปไปหาไหลเป็ดไหลไกลออ่ฮะจ,จับจับเออลาตีผ <laughs> ูตาลสิคุ <laughs> สบสบะราสิคุ <laughs> บเขียนอร่อยเนาะอ่น <h ier> บอเออโอ้บได้ได้มาบได้กินบได้อันนี้เอาไก่ปูนอใ่อเอออาอีอืมอด้เนี่ยอืวนี้เอาตัวนี้ล้วบอกนี่อยกอล้วอืมรัันอืเออเอาเอา โอ้นเอยอ้าตได้น่อยก็ได้ันวดเลย้าจะบอะไรบาต้องกินมันนี่มื่อนะเออมื้อแล้วมันจะมาทงเราจะมื่อเออกระเก็เป็นโอ้่อยนะเสร็จได้กินอยู่บ่นี่จะสิเป็นไรเอาไก่ก็ตะขวดเอ้ยเออเลยอยากว่าถ้าสิจับไก่เค็ม เออๆๆกจับไก่ก uh, uh, uh. uh. um ็นทุกคนเอ้ยก็ nah. ่ไกนนี่ไล่อยก็เกือกปูไล่สอยอย่ดาขอก็จับกองแลนตาตีตนําเจ้าสิได้ไก่โอ้ยสากบ่สุกะหน่อยงจองีเนาะเออโอ้ยไอนี่ตนี้เฮาก็ใส่ิง Lật thêm sụt dơm Sốt đơm nan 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 Sốt nan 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 ขางอยู่แล้วนะเอ้ยเหนี่ยวเนาไปอยู่แล้วนะเออเนี่ยงเอาแล้วแน่ของจะคลองสำมหนีเออสันีโอเคอยู่แล้วเลยบ่าไล่นั่นนะเอ้ยพอไม่ใหไลยว่าไว้เป็นเาวไปบ่ไปไก่บสซูพลได้มากคนเอ้ย ตัวน,น้อยนี่ให้มันกินหมักปลาไก่ๆมันไม่กิน,กกนไก่กตัวน,น้อยๆนี่ทองห,หอยอยู่บ่ดิอือโอ้ยเก่งคนใดนักเอ้ยอันนี้แหล้วตอนหับม,มันเล็กับมันเล็กับจับเป็ดเปล่านี่นะ <laughs> ถุงเป็นถุงเลยแปลงได้ผมเลยนะตามซื้อกันเลยมนันจังข้าวเหนือเขานั่งมาเดียวเลย เบ้าต้องเลยบอืมนี่เลี่ยวเด้อแห่งอยากเลยนี่เด้ออือเป็นไรไก่ก็จนเมื่อยเก็สิได้กินเออและวันนี้โอเคเพรได้นานเลยจังเล่น้ำเจ้าหน้าเจ้าจะพาเห็นมาแล้วเห็นแล้วเห็นแดดตัวบ่เออแระโทษเด้อไปปอกกันมันถ้าเจยมเครื่องก่อนไปนี่เอาเครื่องก่อนตอนนี้ก็ได้ลงมือเลยเนาะ จับไก่ไปเทียบหอยคั่วเหี่ยมหอยล่ะโอ้ยสิเฮ็ดได้บ่สุกเป็นเซฟได้มื้อนี้ถ้าเค็มถากิโลมื้อนี้โอ้ยแต่ตงาปานี่จังบ่แต่ตงาปานีบ่เฮ็ดหยังดอกเนาะเา้บ่เ็บ่บ่บ่ให้เฮ็ดอีหยังจับไก่ยังบ่ได้นงเอ้ยเออลอเมื่อยคเอ้ยโยเอาสวัสดีเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้มาเฮ็ดกอเืองเด้ออือกอง ผู้เช่ากินผู้เช่าก็นางผู้เ่าเก่นางทากินข้างในเออไก่ก็้ออโอ้ยสัปดหแสันิคิดหอดกินอิ่มลายจนอยบมันถือเห็ดในขิดหออกีใ้เด้อเออออืมตัวน้อเข้มมือเราปะจ้าอันนี้แหละสุปมสุกแหละอันนี้ จะเข้มขี้ม่อจะเข้มอย่งนี้เลยนาะหมัอดเข้มมอจะหลางจะบ่อไปขัห้องน้ำเอาเัวเอา่อาะทวงแล้วนะถ้ากินลวนนตาดอกขอยนังเมือดิดีๆได้สมาใส่ายร้ายแถตาตกันนะสีบุเข้มอย่าว่าไปโหมีน้ำตนั้นแล้วเนาะโอ้ยมันมันนวดข้างในนวดนวขเือบดดีได้บาสุกโอ้โหดเอาหัวคมันยัดใส่นี่น บ่ใช้ผู้ช่วยเจ้าบ่พ่อบ่สำนักกระดาษใส่ทั้งในแม่นต้นยางแล้วให้แม่ไปเอาเอือบใส่ทั้งนอกเน้หยามันบ่หัวเออเออโอ้ยสูงลูกเราไงตีนมันสิ๋วขี้ดินเหรอ เราเห็นจับกูขีเดียดนี้ไม่ใส่กนแล้วอันนัเรานี่ใส่ละบออเออับกินินนเออบ่โอ้ยผมผมผมไข่สเราไปตีละพัสุกยาเลยมือ่อ่าเไปโมไปเล่าเนี้ยเห็นว่กันเลม่ใช่มือก่อนอ๋อก้อนไก่อย่ามันจุเออโอ้เลิกน้บานนี้เออย้ำมันนะนอีดอกนี้ Ừ, เอออเาขี้ดินใส่เนี่ยอย่ามันงุดหงิดบอสทัดด้วยะเออได้ดอกโอ้ยพอดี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 ใหม่ตัเนี้ยเนี้ยต้งขอยาขนเนาะเออมีแต่ยากง่ายก็ไปไหนนี่ครับเออเอาจะมีอะไรนตังค์เออเอาเอาเอาออกกันกระบอกนกไก่เนาะจะเอาขี้ดินใส่มือเปื่อนนะเราไปยักไงเอาหินมาห้องให้มันอันนั้นหมอช่วงเออเออเหตุผลพวกอย่างสองคนคือทิฐาเบิรงกเนอะ กะหนาอะไรน่เยางน้ไดหลังมืออันนี้แหละทุกคนเลยเอามาเห็ดเห็นมเาเ็นเล่น่าได้เมียงะมันกแนวนี้แหละน้ำกินจะไปล่างได้ตั้นั้นโอ้ยบ่เราเียจะได้เขาปแม่เราไปอุ่มร้อะบดล่างบนนี้มือรช่อใครนะฮะบ่อ้ยเด้เราสิปีนฮะ

เราถูกเดินมาเนี้ยมาถูกไปแต่โอเปิลอีพีสองเลยทุกคนเดินเอบใกล้ๆแน่ๆนะมันใหม่เนอะวันนี้ฮันใกล้โอเปิลอีพีสองเออตัวนี้เห็ดกเมียเก่าโดยกะบซอเข้มเออกอีกะบซอเข้มเหมือนโอเคยังไปหลังมือยังงามยี่ทางน่ะเอากะไฟมาในเด้อซอเข้มเด้ออืมเห็ดสุดนั้นยังว่าเมีอะผลซอย นี่บ่ à, đi ซอยอันเนี่ยอันนี้บ่ได้ซอยเนาะครับก็ซอยเป็นแล้วเราสิซอยตอนยามกินเออมา <laughs> à, ừ. <laughs> ừ. đi đi เป็สิเ้าไก่อบเฟืองอ้ฟางแล้วอนนี้อ้เฟืองขนลดคนตัวให่มันอยู่ทนเไก่อยู่ทั้งในพวกบาสุคือคือคือเมื่อจะกหมู่่ะือไฟมบนนะเ่อบ่ะอะลงมือบ่ะนนี้พะน่เอยบดีนเนีตรียม่ากินน้ำกันตะโกนเลยเออว็าไม่จะด้สตนห้อกับบเตตังเวลาน้องบอสุเอ้ย ซีมาที่บ่โอ้แห้งเลยนี่เครื่องเจาะก็ไปไว้ทางนลังโซนตัวหนั้นเนาะน้ำก็เที่เอามาซุกเนาะห่วยบ่ซุกแห้งเติบได้นี่เนาะไม้เบ้อแล้วก็มาขามเจาะนี่ไม้หมดเลยไก่โพดโอ้ผีห่มผีบดีเออโอ้หลุดเถินเลยเอาใส่เท่าน้อยบอซุก อ,อดีแล้วเออปูปูเจ้าสีหายแล้ว,ลวบัดนี้หายกัญญา,ามากินถียวเห็กบข้าวเราไตยมาได้ไหมเออเออได้ค่ะบัดบนี้เอาใส่เทอลนโนยเอาบาสุเอ๋ยพาลรอหลุดรับกันทุกคนบอสิเป,เป็นไปอยจากไรเนะาะเออ เอาทุกคนเลยมาเบิร์น้ำกันเ้อนี่สุกหรือบอหรือว่าบอสุกามโอ้ยู้ที่เสะบอไมมันงัดนเอ้ยเออทั้งนอมันไหมทั้งในมันคือสีสุกุกุแล้วสุกแล้วุกกินอะไรอืมโอ้ยจเย็นโอ้ไม่รีเลยบนี้แหงผดเนาะ บาซุกเผาเฮิอผัทุกคนเอ้ย่รสานีนี่ก็นั่งมันแต่ว่าเออได้อย,อยู่ได้อยูยยสิ่งม้วงแสบบรรลุจังไหนบ้าน้าห่งบาซุกที่ไม้ันอืมอาหารตะไม้อัญฮึอนเซบตนก,กิน,กน,นิกมันเปล่เอออันนี้แหละใหไม่มาเออเอาไอคอนซปเน่ขคอนเิกินตับมันเดิมทุกคนเอ้ยมบซุกลหตม่ขักใม่แนอันนี้อืมโอ้หลบนี หลบนีไม่เนาะกระไรจุดนัดไหนส่วนหึ่งไก่เหอเออไก่อบเครื่องบาสุกสุดนี่ขี้ไรขี้ลายเมื่อกี้ล่ะโอ้ยมันจังขาดดับให้คีรีอยู่เผาให้สาวกินเที่ยวกะอะไรทังหลาอันนี้แหละตามันดับหยู่แต่มันแซ่บรสอาหายมันดีนะเอ้ยขีเมันบ้างหน่ะเอาไปเด้อตัวเด้อมากินไก่อบเพื่อน้องป้าเดิมมันนี่กินกับซอสเค็มน้ำมันนี่ ตีจำหนึ่งกันแน่นอโออทางในนี่พวกเออทางในอะไรอยู่พอดีบ่มูมันะมันไหม้นั่งมันเนาะอืมจำหนึ่งแล้วแสบอ่ะได้บ่มีน้ำเน้ำจิ้มได้บ่มีน้ำจิ้มทุกคนเลยไคสิกินขาเนาะอันนี้แหละขาไก่อ้วเผืองเังบังบังอันนี้เด่น นะมาเห็นที่เช้ากินขังเหล็กกันย่างจ่างเหรอเฮ้ยอ่ะติเป็นก็ลังย่างจ้ะเนี่ยบาซูกหายไปเสือเงินกินกูบมดไปโอ้ยมันแดดน่ะเออจินงค่าคนละค่านั่งมันเห็นบาซุกกินมันไหม โอมันจากมัไ on ม <a song> yeah, <hair> <is> ่ตุกตัวแสบอยู่ทุกคนเมึนแสบบ้าตะเคียมแสบบกระแสบมาแล้วอย่าตัวเองเนาะชิบะเคกินนาทีเป็นนี่น้ำจิบในรอกุมงบักเคี่ยมพอวมาจอโม โอ้มาก็มานำกันมา้อมกันจะไปเกี่ยมตอนใดน่ะนี้จะไปสกบอไปมันไกลนะเออโอ้ยต่คอเรืออนมันเมากินมาร้งกินอนีสิอแ่นั้นนี่ไทรเหล่ามาจับเล็กับน้อยน่ะมากิน กับเขาแมลงด้เมื่อมือไอ้กระคำแล้วคอยไปนดกมาสรงช่เข้มเจ้าหล่อแหลงเลยช่เ้ราบริมืออมือบ่ใช้แล่นนะเยสนนเตียงหน้านอราบ่ยเจ้ากะชิโนอะไรบอกกูน่าจาเมื่อนอนอยบ่นะนอกกเะชิ่งนกกินอกบ่สุกขแหละเอ้านองน้ำเนเจ้าก็ได้เอเรามาอะไรก็ได้โอ้ย

โอ้ขนาดนี้มันต้องย่อไงนะเออจะมาเอื่มมาเอิ่นี่ยนี่ฮะได้เถอะนะจะบปได้กินํำลองเห็นมันก็มีผิดพาดแน่แล้วคนเราจะนะตัวใหญ่เลบนี้เด้อยขนาดนี้จบเล้านะเออกลายเราลายได้ก็คืออ่อนนะเมียเราเหลียงไหวแล้ก็ว่าปีงเห็นเหงือกาวกินคือเมียเก่าอืมคืเมียเก่ากิน อันนี้แหละเห็นินก็ยังมาเบาเฮอาโอ้เหไปกินมามาเบามาคลายกันเป็นไลีน่อันกรจะมีคนเอาละคอยนี่บ่เอาเขาวอเป็นกีมันไปเอาจากนางเอ้ยยินดับเก่งได้แล้วมันต่เราเาอเป็นมืดยังก็ได้ มานาคลายขอยมันดำยุ้มมันดำตรงไนมันแง่แต่ตว่าธานีมันแซ่บอันคร่บแซ่นเ <c oughs> ด้ตรงไหนมันหอมมันนัวสัมมองมันนัวนีไ <c oughs> ม่บัดกินกินจนมื่อไหมาว่าวกรซ่ากซ่าเสียมา่อรอ่อือัะ <c oughs> นี้คอๆอย่าง มันจะกำไรก็บกำไรอีนายนี่เกยงแล้วบมันี่ก็ที่อ้อเนี่าติดผิดกว่าเนาะทิ่ไปกินมาเพาะเราคืนกันขำเลยเด้เนี่ย้องเค็มก็ชิมเมื่ออร่มีว่าวพอกันกินน้ำนะทุกคน